สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เซลก้อยนะคะจาก Royal Enfield พระรามสองค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าโชว์รูมของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ เอกลักษณ์เป็นยังไง แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปชมโชว์รูมของเรากันค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสองค่ะขาเข้ากรุงเทพนะคะ นี่ค่ะเข้ากรุงเทพนะคะ เลยตลาดทะเลไทยนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ทุกคนขี่มานะคะก็จะเห็นนะคะ จะเป็นตึกสูงๆนะคะ แล้วก็จะมีตัวอักษรสีแดงนะคะ เขียนว่า Royal Enfield ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือโชว์รูมของเราค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในโชว์รูมกันค่ะ ไปกันเลย ทำอะไรอ่ะนายาม อันนี้เป็นโซนด้านหน้าของโชว์รูมของเรานะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นขาเข้ากรุงเทพค่ะ นี่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะไปสมุทรสาครค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆขี่ผ่านเนี่ยก็จะเห็นโชว์รูมของเราได้เด่นเลยนะคะ นี่จะเป็นโชว์รถทุกรุ่นนะคะของ Royal Enfield และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนนั่งคุยนะคะ ทุกคนเข้ามาก็จะเห็นเซลล์นะคะ นั่งบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็สามารถนั่งพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโมเดลของรถคลาสสิก สามห้าศูนย์ นะคะ จะเป็นการจัดแสดงนะคะว่าตัวโครงของรถเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มีล้ออันนี้คือทั้งคันเลย เป็นโมเดลทั้งคันเลยนะคะ จะแสดงให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นของแต่งค่ะ ของตกแต่งรถนะคะ เป็นปี๊บ กระจกนะคะ ท่อ เบาะ กระเป๋านะคะก็นี้กันกันลื่นนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ไว้สำหรับรองรับนะคะ ลูกค้าเข้ามานั่งคุยกับเราค่ะ ไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมีเสื้อนะคะ เสื้อยืด แก้วน้ำนะคะ เป็น ของอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะสำหรับ biker ก็เข้าเข้ามาช็อปกับเราได้เลยสำหรับโซนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนะคะที่นั่งพักนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามา service หรือว่าพูดคุยกับเซลล์นะคะค่ะในในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติของ Royal Enfield นะคะ มาตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ Made Like a Gun เลยค่ะนี่ ค่ะ และด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ๆแอดมิน back office ของเรานะคะ ที่คอยให้บริการลูกค้าค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนด้านหลังของโชว์รูมนะคะ ก็จะเป็นนะคะที่ดูบุหรี่นะคะ ที่พักผ่อนนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ติดกับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวิร์กช็อปของเรานะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวิร์กช็อปของเรานะคะ จะมี สาม bay ด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีห้องเก็บอะไหล่นะคะ แล้วก็มีรถลูกค้านะคะที่รอเข้ามา service ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามา service กับเราได้เลยนะคะ เรามีช่างนะคะที่มีประสบการณ์พร้อมนะคะ service รถของลูกค้าทุกท่านค่ะ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นถนนโล่งๆตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นถนนไว้สำหรับให้ลูกค้านะคะ test รถด้วยกันค่ะ สามารถ test ตั้งแต่หน้าโชว์รูมนะคะ ไปจนถึงสุดทางเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทางดินนะคะ จะเป็นทางวิบาก ลูกค้าสามารถเอารถรุ่นฮิมาลายันนะคะ เข้าไป test ได้เลย ถนนตรงนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นถนนปิดนะคะ ไว้สำหรับลูกค้าเลย เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราพาไปชมโชว์รูมของเรากันแล้วนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ เข้ามาที่โชว์รูมเราเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ จนถึงห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะเปิดเฉพาะฝ่ายขายนะคะ สิบเอ็ดโมงนะคะ จนถึงสี่โมงเย็นค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาผ่านเพจของเราได้เลยค่ะ Royal Enfield พระรามสอง by MF ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตั้งใจ ไม่แบ่งเลย